สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poopeypy ค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราพาเปเปอร์มาที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็คือพาเปเปอร์มาหาป๊านะคะ เพราะว่าป๊าเปิดบริษัทอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็จะเป็นยังไงจะวุ่นวายแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ นี่สำรวจ รถป๊าจำได้ไหมเปเปอร์จำรถป๊าได้ไหม โอ้โห ว้ายมีพี่ ว้ายคิดถึงป๊าไหมเปเปอร์ โอ้ยอยากเล่นกับพี่เขา เปเปอร์เดี๋ยวพี่เขากัดนะ นี่ เปเปอร์ไม่เอามานี่เร็ว นี่เปเปอร์บ้านป๊ากว้างไหมมีที่วิ่งเต็มเลย ว้าว ตื่นเต้นดมดมดม มาตรงนี้มาตรงนี้ อย่า ระวังลื่นไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ โอ้ ตื่นเต้นมากสนุกใหญ่คุณเปเปอร์ เปเปอร์ช่วยป๊าทำไหมเร็วช่วยป๊าไหม โอ้โห หางสั่นดิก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 
มาเลยล้านหกอยู่นี่นะ
ดู เปเปอร์ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตื่นเต้นไง โอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง แม่ <laughs> ให้แม่ทำงานไปเปเปอร์วิ่ง เปเปอร์มีความสุขเปเปอร์วิ่ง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 สำรวจสำรวจ ว้าว แม่ <laughs> โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยกินน้ำ วันแล้วนะครับกินอาหารกลางวันเป็นตัวใหม่เป็นของเจอไฮวันนี้เปเปอร์กินของเจอไฮว้ายนั่งรอเลยหิวใช่ไหมหิวใช่ไหมโอเคอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
ขับรถเราใช้ระวังนิดนึงนะ เราต่อประกันไป
ไหน เฮ้ กินได้ โอ้โห กลางวัน ยัมมี่เลย ค่อยๆเคี้ยว ให้เปเปอร์กินข้าวก่อนนะคะ ไปตามป๊าใหญ่เล
น้องจะไปไหนลูกน้องเปเปอร์จะไปไหนครับ
ย เปเปอร์จะไปไหน
คนเก่ง้
โอ
คนเก่ง
ไปแล้วป่ะ ก็คือเปเปอร์หลุดออกมา เปเปอร์ ว้าย เปเปอร์ เขาจะออกไปถนนเปเปอร์ออกมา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  เปเปอร์มานี่เร็ว เปเปอร์ ไหน เปเปอร์มองกล้อง ไม่ให้เปเปอร์วิ่ง โอ้ โอ้ยชอบใหญ่เลยเปเปอร์ ไปเร็ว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  เนี่ย เฮ้ย เปเปอร์เปเปอร์ โอ้ย โอ้ยคือคืน เปอร์กลับบ้านยังกลับบ้านเลยนะ วายกลับบ้านแล้วนะเปเปอร์ โอ้ยอยากเล่นกับเพื่อน เปอร์ ง่วงมากวันนี้ไม่ได้นอนวิ่งทั้งวันเลย